ต่อไปนี้ถ่ายคลิปไม่เก็บ 20 บาทแล้วครับตอนนี้ <laughs> ได้ล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้า2 ปีครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องให้ผมแล้วนะ
จ่ายล่วงหน้าปีเดียวดิปีหน้าก็นั่งได้อีก
เออพี่นี่แฟนคลับจ่ายเดี๋ยวจะขยันถ่ายให้นะครับ
ขยันอะไร
ขยันถ่ายให้นะครับ
ถ่ายใครอ่ะ
ฮะ
ถ่ายใครอ่ะ
ถ่ายพ่อคนเดียวก็ได้
ลอตเตอรี่ถ้าถูกเลี้ยงไหมคะ
ฮะ
ลอตเตอรี่ถ้าถูกเลี้ยงไหม
ลอตเตอรี่ถ่ายรูปไปเลย ถ้าถูกเนี่ยจะไปซื้อเสื้อตรงๆมาแจก
<laughs> เอาแสนนะเขาจะให้จัดงานแล้วนะ
โอ้ที่ไหน
จัดงานแต่งไง
แสนตัว
แสนตัวเหรอนี่เลยให้มันถูกจริงเหรอ
ถูกอะไรลงรางวัลสองตัวก็แจกเหรอ
รางวัลใหญ่ดิแจกได้หมดเลย ประกาศต่อไปนี้ถ่าย